จ้า จ้า พาคุณปู่เที่ยวนะครับผม
ป้อของเจ๊มีตี้กลับรถตัวไหน พอปากูมาดู ป้าเบนน้อง โอ้ คุณปู่กูรถเข้าสวนนี่ สบาย รถเข้าสวน
อย่างใด
ไอ้สัตว์ รถกู รถกู
ขึ้นไหวกันเนี่ย เฮ้ย
มึงอยู่ไหน
บอกแล้วมึงแป๋งออฟโรดไอ้เวร มึงต้องแป๋งออฟโรดเลยไอ้สัตว์ มึงหัวรถกูดู ดีนะยางไง
ซ่อมรถกะ ไปให้สุดกะ
บอกแล้ว
ไม่ไทยไอ้วะ ขึ้นพระธาตุมาไอ้เหี้ย เดินขึ้นเดินลงอะ เอา ครับ ท่าน สก. เฉพาะกิจ สก. เฉพาะกิจครับ สก.
พอเตียวเลยนะ
เถอะ แค่เตียวนี่ก็ทหารมา ทหารราบนี่
เนี่ยมาชิลบนดอยเนี่ย แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับแล้ว เออ
ประโยชน์ที่อยู่หลังรถมานาน
อุ้ย ลมแฮง
นักกีฬาโอลิมปิก
เฮ้ย เชื่อ มาสิ
โอ้
เฮ้ย รุ่นเลยอะ มันถูกเลย แต่คือแฮง มันแฮงล้ำ
ไอ้กบได้กิน ถ้ามันบ่โดนอะ เฮ้ย ไป มึงได้กิน ไปครับ ไปครับ